นี่คุณประโยชน์ของน้ำชีวภาพนะคะ สามารถที่จะไปล้างผักล้างผลไม้ได้
ล้างผักล้างผลไม้โดยที่ไม่ต้องผสมอะไรเลย
นะคะ ผสมน้ำค่ะหนึ่งฝาน้ำหนึ่งกะละมังนะคะแล้วเราคัด
หนึ่งฝาแค่นี้เหรอฮะ
ใช่หนึ่งฝาเดียวนะคะ
อืม
น้ำหนึ่งกะละมังใหญ่แค่ไหนคะ
เอออย่าเชื่อนะคะต้องพิสูจน์เองนะคะ
ค่ะ
เออ
ตัวนี้จะทำให้ผักกรอบ
อืม
แล้วทนอยู่ได้เป็นเดือนๆนะคะ
อืม
อื
แล้วผลไม้เอ่อลองสังเกตว่าเราซื้อซื้อ
ม
ผลไม้มาบางชนิดเนี่ยเช่นเงาะเนี่ยสองวันเนี่ยจะดำแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่า
แต่ถ้าเราแช่น้ำจุลินทรีย์เนี่ย เขาจะอยู่ได้ทนและกรอบ
อ๋
อ
สดกว่า
อ
ืม
ปกตินะคะ
ค่ะ เอออันนี้ก็เป็นวิธีธรรมชาติ
นะ
คนขายผลไม้ต้องดูรายการเรา
ก็เรียกว่าใครขายผลไม้อยู่หรือว่า
แทนที่เราจะไปใช้ยา
เอ่อขัน
ฟอร์มาลีนใช่
เออ
อุ้ยฟอร์มาลีนนี่
ไหมคะ
เขา
อ่
แช่ศพเลย
ใช้ฟอร์มาลี
า
นะคะแช่ผลไม้
นฟอร์มาลีนกันเลยเหรอฮะ
ใช่เขาเขาล้างผัก
ที่ท่าทางจะเหนียว
อ่า
นะคะเขาแช่ผัก
เอาฟอร์มาลีนเขาล้างผักเขาได้ยินว่าฟอร์
ใช่
บาง
มาลีนใช้
ใช่
คนบางคน
ใช้ล้างพวก
เขาจะสด
ปลาหมึกอะไรเงี้ย
อย่างผักวันเขาอยู่ได้วันต่อวันเขาขายไม่หมดมันก็เน่าแล้วใช่ไหมคะเขา
อืม
อืม
ก็ต้องจำเป็นที่ต้องใช้
อืม
แต่ถ้าเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้
ค่ะ
ประโยชน์มหาศาลเลยเราได้บุญได้กุศลด้วยนะคะตัวนี้
อ่า คือต้องบอกว่าฟอร์มาลินไม่ดีนะอย่าใช้ใช้แล้ว
ใช่
ค่ะ
เป็นโทษต่อร่างกายแน่นอน
แล้ววันนี้ที่เราจะแจกนี่แจกอะไรคะ
แจกน้ำยาอเนกประสงค์ค่ะ
เป็นน้ำยาอะไรเอ่ย
แจกตัวไหน
น้ำยาอเนกประสงค์จากสับปะรดนะคะเปลือกสับปะรดเราเน้นวัตถุดิบที่ไม่ใช้แล้วเศรษฐกิจพอเพียง
อ่า ค่ะ
ครับ
แทนที่เราจะไปทิ้งเราเอามาหมัก ชีวภาพนะคะและเอาไปทำน้ำยาอเนกประสงค์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตัวนี้จะใช้ซักผ้าล้างจานล้างห้องน้ำล้างรถ
ได้หมด
อืม
ได้หมดเลย
เลย สะอาดไหมคะ
ซักผ้าก็ได้
สะอาดค่ะผ้าจะไม่มีกลิ่นอับ
อืม
เช่นหน้าฝนเนี่ยสังเกตใช่ไหมคะผ้าจะเหม็นอับแต่ถ้าใช้พวกนี้แล้วจะไม่มีกลิ่นอับแล้ว
อ่า
ค่ะ
ผ้าสีจะสดขึ้น
เออเห็นไหม
นะคะ
อืม
ผ้าขาวนะคะของอาจารย์อ้นนะคะแช่ค้างคืนนะคะจะขาวจั๊ว
ล่ะ
อ่า
เลย
ลองลอง
เพราะฉะนั้น
อ่าอ่า
ลองดูแล้ว
อาจารย์อ้นแช่บ้างนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราแจกน้ำหมักชีวภาพที่ว่านี้นะครับเป็นน้ำยาอเนกประสงค์ใช้ล้างรถได้ล้างจานได้ซักผ้าได้แต่
อ่า
ค่ะ
อย่างไรก็ตามสำหรับใครที่บอกว่าเอออยากจะลองทำเองดู
ไม่ห่วงสูตรด้วย
ไม่หวง
ไม่ห่วงค่ะต้องต้องการเผยแพร่นะคะ
อ่ะ ต้องการเผยแพร่เพราะ
เออ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมเตรียมจดได้เลยนะคะเพราะว่าคุณจิรวรรณเนี่ยต้องการเผยแพร่สูตรนี้แล้วก็ถือว่าตอนนี้กระแสของน้ำหมักชีวภาพเนี่ยก็มาแรงสักระยะหนึ่งแล้วแหละนะคะตอนนี้ก็ยังมาแรงอยู่อะไรที่เราทำใช้เองได้แล้วก็เป็นการช่วยย่อยสลายพวกเขาเรียกว่าของ
ครับ ครับ ธรรมชาติด้วย
ธรรมชาติที่เราจะต้องทิ้งอะนะคะมาให้มันเป็นประโยชน์เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสักครู่เดียวค่ะ
Farmhouse ประโยชน์ทุกเช้า Farmhouse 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 แซนด์วิชของเรา Farmhouse แซนด์วิชของเรา Farmhouse Farmhouse อร่อยง่ายทุกเช้า ประโยชน์ถูกใจเราแซนด์วิช Farmhouse
คิดถึงแซนด์วิช คิดถึงฟาร์มเฮาส์ คุณประโยชน์ดีๆ ที่คุณมีได้ทุกวัน ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
You know you wanna sing with us. We in. That's why you know you should be scared of us. We in. Nice smile, looks to kill. Straight talk, sex appeal. One touch gives me chills, and we ain't even close yet.
ผู้หญิงสมัยเนี้ย มั่นใจขึ้นเยอะ เวลาคุยกันก็คุยกันแบบเปิดอก เปิดอก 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 ใหญ่ เล็ก ชิด ห่าง จะทรงไหนแบบไหนก็มั่นใจ กุลสตรี ชุดชั้นในของผู้หญิงสวยอย่างคุณ ฟังไม่ผิดหรอกค่ะ กุลสตรี
สนับสนุนโดย ชุดชั้นใน บี เอส ซี ลองเจอเร
เอาละครับ
เอาละค่ะ
สำหรับใครเนาะที่อยากจะได้น้ำหมักชีวภาพแบบฟรีๆอยากจะเรียนรู้อยากจะถาม
โทรมาเลยโทรมาเลย โทรมาเลย
อืมแต่เราแต่เราโทรมาปุ๊บเราก็จะถามนู่นถามนี่นะ
ค่ะถามนู่นถามนี่นะคะ
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามแล้วก็จะแจก
<laughs>
ยี่สิบ รางวัลนะคะ เพราะว่าน้ำหมักชีวภาพวันนี้ที่นำมาแจกเนี่ยนะคะ คุณจิรวรรณบอกว่าสามารถทำได้ทุกอย่างเลย เพราะว่าเป็นน้ำอเนกประสงค์ล้างรถซักผ้า
ครับ
ล้างห้องน้ำล้างจานทำได้หมดเลย และที่สำคัญถ้าเกิดว่าเอาไปใช้ในห้องน้ำเนี่ยเขาบอกว่าเชื้อราจะไม่ขึ้นเลย
อืม
นะคะ แล้วก็แมลงสาบ หนู
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมดจะไม่มาเลยเพราะอะไรอะคะ
พวกสัตว์พวกสัตว์เลี้ยงภายในบ้านของเรา
เออมันจะทำให้โอโซนสะอาด
อ๋
นะคะ
อ๋อทำให้อากาศ
อ
ค่ะ
สะอาด
ค่ะ
ถ้าเรา
ค่ะ
ตัวนี้ใส่ฟ็อกซี่ก็ได้ใช่ไหมแล้วฉีด
อ่าตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้เราสามารถทำเป็นสเปรย์ปรับอากาศได้โอโซนในห้องจะ
อ๋
อ๋อเพราะอัน
สะอาด
อ
นี้ทำจากมะกรูด
ค่ะ
อ่ะแล้วน้ำหมักวันนี้ที่จะมาสาธิตเป็นน้ำหมักอะไรคะ
เอ่อเป็นน้ำหมักมะกรูดนะคะ
แบบขวดเนี้ยขวดเหลืองๆเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
แบบเจ้าขวดใหญ่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
อุปกรณ์มีอะไรบ้าง
มีอะไร
อุปกรณ์เรา
ครับ
บ้าง
ก็มีมะกรูดนะคะมะกรูดเอาในท้องถิ่นนะคะดิฉันจะไม่เน้นให้ซื้อนะคะเอาของที่มีในท้องถิ่น
ถือค้างไว้ก่อน
หรือขโมยข้างบ้านที่เขาปลูกอะนะคะ
พอดี ใช่ พอดีข้างบ้านหล่นมาได้แค่นี้นะคะก็แล้วก็ได้มาหนึ่งลูกนะคะ
<laughs> แล้วเราใช้แค่ลูกเดียวเหรอครับ
ค่ะลูกเดียวสำหรับน้ำ น้ำขวดนี้นะคะ
ขวดนี้
อ๋
ค่ะแล้วน้ำตาล
ค่ะ
อ
ทรายแดงนะคะเน้นน้ำตาลทรายแดงนะคะน้ำตาลทรายขาวจะไม่ใช้เพราะนั้นเพราะไม่มีสารฟอกขาว
เพราะอะไรคะ
ฟอกสี
อ๋อแล้วก็มีอะไรอีกคะ
อยู่นะคะนะคะ อาจารย์หั่นยาวๆเลยค่ะ
อืมคุณหมออ้นรู้งานนะครับเนี่ย
อาจารย์หั่นยาวๆค่ะ
หั่นยังไงก็ได้ที่กรอกใส่ขวดได้อะค่ะ
อ่า
ค่ะ
ผ่าครึ่งเลยค่ะอาจารย์แล้วหั่นยาวๆเลยนะคะ
อาจารย์แฟนอยู่ใกล้แล้วเนี่ยหั่นซะสั้นเลย
เออ
อันนี้จะตำน้ำพริกค่ะ
เออ
<laughs> อ่ะนอกจากนี้มี
มีอะไรอีกคะอุปกรณ์
น้ำตาลทรายมีอุปกรณ์อะไรอีกครับ
ค่ะ อ่าช้อนช้อนโต๊ะนะคะ
ค่ะ
อ่า
อ่าอันนี้ขวดนี้จะครึ่งครึ่งลิตร
เดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนบอกอุปกรณ์ทั้งหมดก่อนดีกว่าคุณผู้
ค่ะ
ค่ะ
ชมจะได้จดได้เดี๋ยวขั้นตอนการทำเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
โอเคค่ะ
อ่
อ่า
น้ำ
า
น้ำที่ไม่มีคลอรีนนะคะน้ำที่ไม่มีคลอรีนน้ำกรองหรือน้ำ
ก็คือน้ำกรอง
ก็น้ำก๊อกไม่ได้สิ
ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ
ค่ะ
ใช่ไหม
น้ำกรองไม่มีคลอรีนไง
นะคะ ไม่มีคลอรีนนะคะหรือว่าน้ำประปาเราทิ้งไว้หนึ่งคืน
อ๋ออ๋ออ๋อเออใช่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  <laughs> ไม่นะน้ำก๊อกทั่วไปมีคลอรีนไหมอะ
มีค่ะมีค่ะ
ไม่ได้
ก็ต้องใช้เป็นน้ำกรอง
เราทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ
อ๋อให้มันหายไปโอเค
จะทิ้งไว้ในคืนจ้าค่ะ
ใช้น้ำแร่ได้ไหมคะพี่
ค่ะ อ่าน้ำแร่ได้ค่ะแล้วขวดพลาสติกนะคะนะคะขวดพลาสติก
เออ
ครับ
นะคะอ้าวใส่
อ่ะ
ใส่มะกรูด
ใส่มะกรูดลงไป
อุปกรณ์นะคะขอซ้ำขอย้ำขอซ้ำ
มะกรูด อ่ะ
ค่ะ
เอาหมออ้นใจร้อนรีบเดี๋ยวแป๊บ
เดี๋ยวสิหมออ้นขอ
ค่ะขวด
นึงเดี๋ยว
บอกอุปกรณ์ทั้งหมดก่อน
พลาสติกและน้ำที่สะอาดไม่มีคลอรีนนะคะ
อ่า
ครับ
น้ำตาลทรายแดงนะคะ
ทรายแดงนะค
อ่า
แล้วจุลินทรีย์ที่เราเอาล่อไว้คือจุลินทรีย์ท้องถิ่น
ะ
อ่า
ค่ะ
นะคะค่ะเออ
อ่ะเดี๋ยวรับสายคุณวิรตาก่อนจากบุรีรัมย์นะคะสวัสดีค่ะ
หมดแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตา
คุณวิร คุณวิรตาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะถามคำถามดีกว่าเนาะอยากได้น้ำหมักไปใช้ที่บ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถามคำถามว่าวันนี้ นะคะสำหรับน้ำหมักของเราเนี่ยเราจะสอนเป็นน้ำหมักน้ำหมักอะไรที่กำลังจะสอนทำ
อ่าน้ำหมักมะกรูดค่ะ
เออ
อืม
ให้ไปเลยเอาไปเลยค่ะถามแค่นี้แหละง่ายๆขอบคุณค่ะส
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs>
วัสดีค่ะเพราะยังเหลืออีกตั้งสิบเก้าสายเนี่ยโทรเข้ามานะคะอีกสิบเก้ารางวัล
เออ อย่าไปถามเยอะใช่ไหม
ใช่อย่าไปถามเยอะเดี๋ยวไม่มีอะไรจะถามนะคะ
อ่ะ อ่ะมี
มา
อุปกรณ์เสร็จแล้วเอามะกรูดน้ำตาลทรายมีน้ำน้ำนี่ประมาณเกือบเกือบเต็มขวดกับ
อ่ะ
อ่านับ
ประมาณสี่ร้อยมิลลิลิตรเนี่ยถ้าอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
แล้ว
แล้วก็
ค่ะใส่ลงไปค่ะ
ก็มะกรูดใส่
อืม
เอามะกรูดใส่ลงไป หนูหั่นให้ไหมอ่ะน่าจะ
หมดแล้วเหรอแล้วแล้วพวกฝั่งนู้นน่ะคืออะไร
ง่ายกว่า
ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราจะทำน้ำยาอเนกประสงค์ค่ะ
อ่ะไม่ ไม่ใช้เหรอครับ
มีน้ำ
อ๋อคนละอย่างกัน
อ่า
คนละกันนะคะ
นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือน้ำสะอาดนะคะที่เป็นขอแนะนำว่าเป็นน้ำกรองนะคะแล้วก็เป็นเอ่อน้ำที่อาจจะทิ้งไว้คืนนึงอะนะคะเพื่อให้ตัวคลอรีนมันไม่มีนะคะ
ครับ อืม ให้ตัวคลอรีนมันหาย
อ่า
ใส่เลยค่ะ
ไป
หรือใช้น้ำแร่ก็ได้นะคะใหม่เจริญปุระอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะสละอ่า
ของเรา ใช่ของพี่ใหม่ก็มีขวด
นิดนึง
ห้าร้อยมิลลิลิตรพอดีเลยก็ดื่ม่กินประมาณอึกหนึ่งก็จะเหลือ
ใช
สี่ร้อยมิลลิลิตรนะ
อืม แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นน้ำตาลทรายแดง
ค่ะใส่น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนโต๊ะนะ
ใส่ลงไป
ใส่เท่า
คะ
ค่ะ
ไหร่ฮะหนึ่งช้อนโต๊ะ
ช้อนเดียวค่ะช้อนเดียวเบาๆนะคะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ค่ะ
อ่า
อ่า
อ่าจุลินจุลินทรีย์หนึ่งช้อนค่ะ
ปึ๊บ
จุลินทรีย์หนึ่งช้อน
จุลินทรีย์นี่ใช้ตรงน้ำมันหรือว่า
ใช้ใช้น้ำมันนะคะ
ไม่เอาเนื้อนะ
น้ำซึ่งวิธีการหมักจุลินทรีย์อันนี้ก็อย่างที่
ไม่เอาค่ะหนึ่งช้อน
หนึ่งช้อน
บอกนะคะคุณผู้ชมก็คือเอาเอ่อผลไม้ที่มีรสหวานอ่ะหรืออย่างเนี้ยก็เป็นแตงโม
อ่า
ใส่ถุงเอาไว้นะคะ
ค่ะแล้วก็เช็คเช็คเช็คค่ะ
เช็คเช็คเช็คเลยนะครับ เอาปิดฝาหน่อย
ปิดฝานะครับ
แล้วก็เขย่า
เออ น้ำหมักจุลินเอ้ยเดี๋ยวน้ำอันเนี้ยค่ะตัวล่อจุลินทรีย์เนี่ยเก็บไว้ได้ใช้ทำแล้วเก็บไว้ได้นานแค่ไหนคะ
อ่า
เออควรจะทำไปใช้ไปนะคะเออเศรษฐกิจพอเพียงเราเน้นคำว่าโลภตัดคำว่าโลภทิ้ง
ค่ะ
อืม
คนส่วนใหญ่จะโลภใช่ไหมคะจะทำทีเยอะๆเสร็จแล้วก็ใช้ไม่ทัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะคะเราจะ มีวัตถุดิบแค่ไหนแค่นั้นหรือว่าน้ำซาวข้าวก็สามารถมาทำตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะน้ำซาวข้าว
น้ำซาวข้าว
อืม
แทนที่เราจะทิ้งไปมันก็จะไปบูดเน่าในท่อในคลองใช่ไหมคะเราก็เอาน้ำซาวข้าวมานะคะแล้วใส่ขวดแบบนี้นะคะแล้วเอาตัวจุลินทรีย์เนี้ยใส่ลงไป
ค่ะ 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 อืม
น้ำซาวข้าวนั้นมีประโยชน์ยังไงรู้ไหมคะแช่ผ้าทำให้ผ้านุ่ม
อืม อืม
ค่ะ
โดยไม่ต้องใช้ผงซักฟอกเลยเราจะ
อืม
อืม
ใช้แค่เจ็ดวันเท่านั้นถ้าน้ำซาวข้าว
ครับ
แล้วถ้าข้าวบูดแล้วเอาน้ำซาวข้าวนั้นไปเหยาะในหม้อข้าวข้าวก็จะไม่บูด
อืม ค่ะ อ๋
อ
นะคะ
ื
อันนี้ก็ทิ้ง
ม
อ
ไว้
อันนี้ทิ้งไว้สิบห้าวันใช้ได้เลย
อันนี้เสร็จแล้วเหรอฮะ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะง่ายไหมคะ
อ๋อง่ายครับง่าย
ง่ายมากหลายคนบอกว่า
ง่ายไหมคะ
ทำไมมันง่ายแบบนี้
เออ
เพราะฉะนั้นเราต้องทำ
อืม
ใช่ไหมคะ
แล้ว
ทำใช้เอง
สงสัยบางคนบอกว่าอุ้ยเนี่ยอยาก
ใช่
สมมติได้แล้วสิบห้าวันแต่ว่าอยากใช้แบบง่ายๆไม่ต้องเทลำบากลำบากกรองเอาตัวใยออกได้ไหมฮะ
ใช่ค่ะกรองเอาได้ค่ะแต่เราถ้าเรา
ได้กรองได้
ยังไม่ได้ใช้เราก็ทิ้งไว้เรื่อยๆนะคะเป็นปีอยู่ได้เป็นปีนะคะ
ค่ะ อยู่ได้เป็นปี
แต่ถ้าเป็นน้ำผึ้งจะหอมกว่านี้
อืม
ใส่น้ำผึ้งลงไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช้น้ำผึ้งแต่ไม่ใช้น้ำตาลทรายแดง
อ๋
อ๋
นะคะเขาจะมี
อ
อ
ลาโนลีนนะคะเขาจะหอมเราสามารถเอามาทำผลิตภัณฑ์ตัวอื่นได้อีก
อืม แล้วสรรพคุณในการ
สรรพคุณ
อ่าใช้งานแตกต่างกันไหมครับถ้าเปลี่ยนเป็นน้ำผึ้งแล้วนอกจากเรื่องกลิ่น
น้ำผึ้งเราสามารถมาทำสเปรย์ปรับอากาศได้
ในในตัวที่จะแตกท่านผู้ชมก็มีน้ำผึ้ง
อืม
ใช่
ค่ะ
นะคะ
วันนี้ที่เอามาโชว์เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
อืม
ค่ะ
อันนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้คุณผู้ชมอ่าตัวแรกนี่คืออะไร
อ่า
อันนี้เป็นสบู่เหลวมะเฟืองเปรี้ยวนะคะ
คะ ค่ะ
อ่า
สบู่เหลว
ทำไมต้องเป็นมะเฟืองเปรี้ยวเออ
มะเฟืองเปรี้ยวค่าพี
มะเฟืองหวานได้ไหม
เอช เขาเหมาะสำหรับหน้า
ค่ะ
อืม
นะคะถ้ามะเฟืองหวานค่า พี เอช จะไม่ได้นะคะ
ค่ะ
อ๋อ
สรรพคุณของเขาแก้คันแก้เชื้อรานะคะ
อืม
ตัวนี้สะเก็ดเงินสามารถช่วยได้
อ๋อคนที่เป็น
โอ
นะคะ
สะเก็ดเง้ิ
ค่ะแพ้พลาสติก
น แพ้หนังยางอ่า
ยางยืดแพ้สารฟอกขาวตัวนี้ได้ผลเลย
ค่ะ
มีสองสี
นะคะ
มีสองสี
แล้วผู้ผู้สูงอายุที่ผิวแห้งแล้วก็เป็นสะเก็ดขาวๆตัวนี้ใช้ไปเรื่อยๆแล้วจะหายค่ะ
ครับ
เหรอ
ค่ะ
คือใครที่ผิวแห้งมากๆแบบว่าลอก
อู้เปิดแล้วหนูไปเปิดของเขา
ใช่
เปิดได้
เลย
เลยอ่ะ
เปิดได้ไม่เป็นไรค่ะกลิ่นกุหลาบนะ
ครับได้
โอ้ยมันเป็นกลิ่นกุหลาบอะหอมอะ
คะ ค่ะ
เออ
แล้วก็มีแชมพู
แล้วกลิ่นกุหลาบมาจากไหนอะฮะ
อ่ะ กลิ่นกุหลาบเราช่วยช่วยคนเรายังติดอะไรไหมคะติด
ปรุงแต่ง
ไม่ใช่หมายความว่ากลิ่นตัวกลิ่นนะครับมาจากไหน
ใช่ กลิ่นเราเราใช้กลิ่น
กลิ่นเนี่ยค่ะ
กลิ่นสังเคราะห์
กลิ่นสังเคราะห์
กลิ่น
อ๋
อ่
นะคะช่วย
อ
า
เพราะคนเราปรุงแต่งใช่ไหมคะยังติดอยู่
ค่ะ
อืม
ยังติดการปรุงแต่ง
เราเราก็ต้องเอาใจนิดหน่อยนะคะ
อ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวมารับสายคุณพัชริดาจากตรังก่อนคุณพัชริดาสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณพัชริดาค่ะ เดี๋ยวถามคำถามเนาะ ว่าน้ำหมักชีวภาพเนี่ย
ค่ะ
จะต้องทิ้งเอาไว้กี่วันถึงจะใช้งานได้
อืม
สิบห้าวันค่ะ
สิบห้าวันอยากอยาก
ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ทิ้งเยอะกว่านั้นได้ไหม
อะไรนะคะ
ถ้าอยากทิ้งไว้นานกว่านั้นได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่า
ทิ้งไว้นานได้แค่ไหนคะ
ประมาณหนึ่งเดือนได้ไหมอะคะ
ฮะ
<laughs> ทิ้งทิ้งไว้ได้เป็นปี
เป็นป
อ
เลย
ี
ืม
ได้หนึ่งเดือน
นะคะไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าถือว่าตอบถูกนะคะ ว่าต้องเอ่อสิบห้าวันก่อนเนาะ แล้วถึงจะใช้ได้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเอ่อรับไปเลยเนาะ เดี๋ยวมอบไปให้ ส่งไปให้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะ นะ มาดูกันต่อนะคะ อันไหนที่บอกเป็นยาสระผม
ค่ะ อ่าส่วนนี้ยาสระผมมะกรูดกับน้ำผึ้ง นะคะที่เราหมักเมื่อตะกี้เนี่ยค่ะเมื่อ
อืม
ค่ะ
กี้เราใช้น้ำตาลทรายแดงแต่อันนี้จะใช้อาจารย์จะใช้น้ำผึ้งเพราะน้ำผึ้งมีลาโนลีน
อ๋อ
อืม
นะคะเขาจะหอมหนึ่งแล้วก็จะช่วยในการรักษาโรคด้วย
อืม
ครับ
ตัวนี้คนที่ผมบางหมออ้นคะใช้นะคะ
ค่ะ
ทาง
นะคะ
<laughs> อ๋อผมบางก็เหรอ
อ่า นะคะ
เริ่มเริ่มแหม
ตัวนี้ผลปรากฏว่าผู้สูงอายุที่ย้อมผมตอนนี้ไม่ย้อมแล้วเพราะ
ครับ
นี่
ผมเขาดำขึ้น
อาจารย์น้อยนี่ไม่ได้
อืม
เหรอ
ย้อมนะ
อาจารย์อาจารย์นี้ห้าสิบเอ็ดนะคะ
ค่ะ
เห็นผมอาจารย์ไหมคะ
เออ
อาจารย์อาจารย์ไม่ได้ย้อมผมนะคะ
อื
ค่ะ
ตัวนี้อาจารย์จะจะใช้มะกรูดหมักกับน้ำผึ้ง
ม
อื
ครับ
นะคะแล้วใช้ดอกอัญชันสดต้ม
ม ค่ะ
คือดอกอัญชันสดมาต้ม
นะคะ ค่ะอาจารย์ไม่ใช้แห้งเพราะอาจารย์กลัวเชื้อรา อาจารย์จะ
อืม
อืม
ใช้ดอกอัญชัน
ไว้
สดสดเลย
สดต้ม
ไว้สาธิต
นะคะ
เอาไว้
ครั้ง
ไว้โอกาส
สาธิตได้
หน้าครั้ง
หน้า
โอกาสหน้
โอกาสหน้าวั
นะคะ
า
นนี้เดี๋ยวน้ำยาเนกประสงค์ก่อน
คนที่เป็น สะเก็ดเงินหรือว่าเป็นรังแคตัวนี้ได้ผลเลย
ตัว
ครับ
นะคะ
นี้
แล้วไม่ต้องใช้ครีมนวด
สระ
อืมผมก็จะนุ่มลื่น
เออผมก็จะไม่พันกัน
ใช่
เออ เห็นไหมล่ะคุณผู้ชม
อื
น่า
เดี๋ยว
ม
สนใจ
สาธิตน้ำยา
อ่า
อ่ะ
อเนกประสงค์เลยนะครับ
อ่ะ
น้ำยาอเนกประสงค์
ต่อมาค่ะเมื่อกี้เราเอ่อสาธิตเป็นตัวอะไร
น้ำหมัก
น้ำหมัก
นะคะ
ชีวภาพ
ชีวภาพ
น้ำหมักชีวภาพนะคะ
น้ำหมักชีวภาพต่อไปเราจะสาธิตเป็นตัว
น้ำยาอเนกประสงค์นะคะ
น้ำยาอเนกประสงค์มีอะไรบ้าง
อืม
น้ำยาอเนกประสงค์เราก็จะมีน้ำหมักชีวภาพนะคะมะกรูด
คะ นะคะ
ที่ได้ไปขั้นแรก
นะคะค่ะแล้วก็มีเกลือ
อันนี้เป็น
เกลือนี้จะมี
เกลือ
เกลือ
สองชนิดนะคะเกลือสินเธาว์กับเกลือสมุทรนะคะ
ค่ะ
อืม
เกลือสมุทรจะมีไอโอดีนนะคะอาจารย์จะไม่ได้ใช้เกลือสมุทรจะใช้เกลือสินเธาว์นะคะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราเก็บไว้นานๆเขาจะดำ
อืม
อ๋อ
นะคะไอโอดีนจะทำให้ดำแต่ถ้าเราทำใช้ไม่ซีเรียสเรื่องสี
อืม
เราก็ใช้ได้นะคะนะคะอีกตัว
ค่ะ แล้ว
คือใช้เกลือเกลืออะไรก็ได้สรุปแล้ว
หนึ่งคือ ใช่
นี่คืออะไรคะ
ครับ
นี่คือ เอ็น เจ็ดสิบ คือหัวสบู่
อ๋อ
นะคะ
อ๋อ
หัวสบู
หัวสบู่
เอ่อก็ว่าอะไรวางอยู่
หัวสบู่นี้จะช่วยเก็บคราบนะคะแล้วก็การเวลาเราใส่เครื่องซักผ้ามันจะเสียดสีกัน
อ่า
ช่วยให้ลื่น
อ๋อลดแรงเสียดสี
ให้มีความลื่น่
ใช ค่ะ
ช่วยได้ให้ช่วยมีฟองด้วยหรือเปล่าฮะ
ช่วยมีฟองด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วอาจารย์ก็จะปรุงแต่งด้วยสีนี้หน่อยหรือจะไม่ใส่ก็ได้ถ้าไม่ใส่ก็จะเป็นสีนี้
อืม
ค่ะ
อืม
นะคะค่ะแล้วก็จะใส่กลิ่นมะกรูดลงไป
อ๋อ ให้มันเพิ่ม
โอ
นิดหน่อย
ความ
้
ให้หอมขึ้นมาหน่อย
หอม
นี่แสดงว่า
แต่จริงๆแล้วซักไปแล้วมันก็หมดไม่มีกลิ่นแล้วอะค่ะ
อืม
ค่ะ อ่ะ
แต่คนหยิบ
ก็แล้วแต่ว่าเราจะติดไหม
หยิบขึ้นมาปุ๊บก็ต้องดูว่าสวยไหม หอมไหม
น่าใช้หรือเปล่าหอมหรือเปล่าเปิดโดม
นั่นแหละ
ไม่มีใครแบบหยิบซื้อเลยทุกคนก็ต้องดม
ใช
เออ่
เพราะว่าตัวนี้สามารถทำได้หลายอย่าง ล้างจาน ซักผ้า
ครับ
ล้างรถ
ล้างรถถูบ้าน
ถูบ้าน เนี่ยคุณผู้ชม
เช็ดเช็ดกระจกก็ได้นะใช่ไหมฮะ
เช็ดกระจกก็ได้ได้ค่ะ
ได้หมดเลยคุณผู้ชม
อืม
อันนี้เวลาใช้ต้องเขย่าไหมคะ
เขย่าซักรองเท้าที่มีกลิ่นเหม็น
อื
เออ
ได้ผล
ม
เพราะมันจะได้เข้ากัน
เลย
ตัวเขียวๆนี่คือตัวมะกรูด
นะคะ มะกรูด
อืม
อ่า
นะคะค่ะ
อ่ะสาธิตเลยค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ต้องทำยังไงบ้างคะ
อ่าเราก็เอา เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ
ค่ะ
ก็คือหัวสบู่
หัวสบู่
หาซื้อได้ที่ไหนคะเอ็น
อ่าร้านร้านเคมีภัณฑ์ทั่วไปนะคะ
เจ็ด เคมีภัณฑ์
ค่ะ
อืม
ทั่วไปนะคะ
ค่ะขอแรงคุณหมออ้นนะคะ
อืม
ร้านเคมีภัณฑ์ก็อันนี้หลายๆคนที่บางทีอยากจะ
ค่ะ
นอกจากใช้ในครัวเรือนแล้วผมว่าใครเกิดอยากเรียกว่าอยากทำขายนี่ยังได้เลยนะ
ค่ะ
ทำได้ค่ะตัวนี้ประหยัดประหยัดไปเยอะๆประหยัดอะไรบ้างคะ
ค่ะ ประหยัดเงินไง ประหยัดเวลาด้วย
อ่าหลายหลายหลายตัวที่เราที่เราไม่ต้องซื้อเช่นน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างรถใช่ไหมคะ
อ๋อเออ
ค่ะ
น้ำยาซักผ้าเรา
ใช่
ค่ะ
ไม่ได้
อ๋อมันก็จะเหลวๆแบบเนี้ยเนาะ
ค่ะ
ใส่เยอะแค่ไหนคะ
อ่าตรงนี้เราสาธิตเราจะใส่ใส่
นี่ อืม
นิดเดียวนะ
ให้ดูนิดเดียวนะคะ
อุ้ยมันข้นมากเลย
ใช
มัน
เนาะฮะ
่
มันเหมือนเจลเหมือนอะไรสักอย่างเนาะ
นะคะ ค่ะเราจะไม่ใส่เยอะนะคะ
มันมีกลิ่นไหมคะตัวนี้
ไม่มีกลิ่นค่ะไม่มีกลิ่นนะคะไม่มีกลิ่นนะคะ
ไม่มีกลิ่นเลย
ด้วยสีมันอาจจะคุณผู้ชมอาจจะเห็นยากนิดนึงเนาะถึงถึง
อ่า เดี๋ยวมัดมัดเก็บไว้
เดี๋ยวมันจะลื่น
จะเอียงก็ไม่ค่อยเห็นใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
เขาจะใสนะคะค่ะ
อ่าอ่า
มาค่ะ คุณหมออ้น เดี๋ยวหนู
ค่ะ
เออ
ให้กล้องดูว่า เอ็น เจ็ดสิบ มันจะเป็น ลักษณะแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าหัวเชื้อสบู่
ถ้าเรา
อืม
สบู่ทุกยี่ห้อต้องใส่
ไม่ไม่ไม่
ต้อง
ไหมใส่ไหม
ไม่นะคะตัวนี้จะแรงนะคะถ้าสบู่สบู่จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่เบาเบาอ่อนกว่านี้
อ๋อเหรอ
อืม
นะคะตัวนี้จะจะจะ
อันนี้ไว้ใส่อะไรที่ไม่ได้ใช้กับร่างกาย
ใช่
เนี่ย
อืม
นะคะ
มันเหมือนกาวอ่ะ
ค่ะ ค่ะเป็นหัวสบู่นะคะเกลือเกลือนะคะเกลือเรา
ครับ
เกลือค่ะ
จะใส่เท่ากันนะคะเท่ากัน
เมื่อสักครู่หัวสบู่เราใส่เป็นปริมาณประมาณเท่าไหร่อะครับถ้าคนจะตวง
อ่าอันนั้นครึ่งขีดค่ะค่ะ
ครึ่งขีดประมาณ
ถ้า
ครึ่ง
นี้
ถ้าทำถังใหญ่สูตรใหญ่เราก็จะต้องใช้ถังสีคือคืออย่างละหนึ่งกิโลนะ
ขีด
ค่ะ
ครึ่งขีดเนี่ยพอมาเป็นน้ำจะได้ประมาณขวดนี้ไหมฮะ
คะ โอ้นิดน้ำจุลินทรีย์ใช้นิดเดียว
นิดเดียว
นะคะนิดเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าอันเนี้ยครับ
พอเป็นหัวเชื้อ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะนะคะ
ค่ะ
เราจะคน เอ็น เจ็ดสิบ กับเกลือให้ละลายก่อนนะคะ
อ่ะ คุณหมอคนไปค่ะ หนูรับสายก่อน สวัสดีค่ะ คุณสมาน คุณสมาน
สวัสดีครับ
คุณสมานคะ
คุณสมานจากร้อยเอ็ดอยู่ไหม
ฮัลโหล
ถ้าคุณสมานไม่อยู่งั้นเราไปพะเยากันก่อนนะ
ไปไหมไปไปจากร้อยเอ็ดพละไปพะเยาก่อน
ไปพะเยาก่อนดีกว่าถ้างั้นนะ คุณเดือน
ค่ะ
โอ้โห
คุณเดือนนะครับ
คุณเดือนคะ
เออคุณเดือนยังอยู่
เปิดชมอยู่นะ
ค่ะ
ตุ๊กตาขออนุญาตถามว่าที่กำลังสาธิตอยู่เนี่ยนะคะ เป็นการสาธิตทำน้ำอะไร
อ๋อพอพอดีพี่ไม่ไม่ไม่อยากได้ของรางวัลนะคะพี่อยากอยากได้แชมพูกับไอไอไอ้นั่นน่ะที่ยาสระผมอะ
ก็
เชี่ยวมาก
ค่ะ
มันก็ของรางวัลนะครับ
จะ แชมพูกับยาสระผมนี่ถือว่าเป็นของรางวัลไหมคะ
ถือครับถือ
ถือว่าเป็นของรางวัลด้วย
ก็ไม่รู้นะคะพี่เปิดมาพี่เปิดมาเจออะค่ะเปิดมาเจอก็เลยโทรมาไม่รู้ว่าแจกฟรีอะไร
อืม
ถ้าอยากได้ก็ให้ค่ะ
อ๋อ
อ่า
ถ้าอ๋อพี่เขาบอกว่าถ้าอยากได้พี่เขาก็ให้
ครับ
ให้ อยากได้เป็นตัวไหนคะ
ซื้อที่ไหนอะคะคุณคุณตุ๊กตาคะ
ปกติซื้อที่ไหน
ซื้อที่ไหนคะพี่
ไม่ได้จำหน่ายนะครับ
เอ่อรายการนี้ไม่ขายนะคะแจกฟรีนะคะ
แจกฟรีค่ะ หาซื้อไม่ได้อะค่ะ
อ๋อพอดีพอดีพี่เป็นสะเก็ดเงินนะคะสะเก็ดเงินแล้วก็เป็น
อ๋อ
ติดต่อโดยตรงเลยนะคะเบอร์อาจารย์มีค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์บอกว่าให้ติดต่อหลังไมค์ค่ะ เดี๋ยวหลังไมค์ทิ้งเบอร์อาจารย์ไว้ให้นะคะแล้วติดต่อกับอาจารย์แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะ
อ๋อค่ะ
แนะนำวิธีการทำแล้วก็มอบไปให้ด้วยส่งไปให้ด้วย นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เขาคงสนใจแหละเพราะพี่เขาเป็นสะเก็ดเงิน
อ่า
ค่ะ
นะคะ
อืม
คนเป็นเยอะนะคะ
เป็น
ซึ่งอาจารย์ไม่ได้ทำขายใช่ไหมคะ
เอ่อจริงๆแล้วตัวนี้ต้องอาจารย์ต้องการเผยแพร่
อ๋อ
นะคะอาจารย์เผยแพร่แล้วก็ทดแทนคุณแผ่นดิน
โอเค
อืมอยาก
นะคะ อัน
ดีมาก
ให้ได้เอาไปใช้กันนั่นแหละ
นี้เป็นโครงการพระราชดำรินะคะ
ขอโครงการในพระราชดำริ
ครับ
เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
ค่ะ
พอ
มารับสายคุณ
พอใช้ได้ยัง
คุณสมาน
สมานจากร้อยเอ็ดบ้างคนไปก่อนนะคะ
ใช้ได้
อย่าเพิ่งทำนะ
คุณสมานกลับมาแล้วสวัสดีครับ
ครับผม
ใจเย็นๆนะ สองท่านนี้ใจร้อนมากเลย คุณสมานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
คุณสมาน
ค่ะคุณสมาน อ่ะถาม
ได้ดูตั้งแต่แรกสนใจอะไรบ้าง
ครับ ผมผมอยากได้ไอ้ไอ้น้ำหมักที่แก้คันนะครับผมแฟนผมแพ้อากาศหรือแพ้อะไรไม่รู้เป็นคันเยอะเลยครับผม
อ๋อ
อายุ
อืม
ตัวนี้
หกสิบกว่าแล้วครับผม
ตัวนี้เลย เดี๋ยวอาจารย์มอบให้นะคะเดี๋ยวอาจารย์มอบไปให้
ครับผม
พี่สมานทิ้งที่อยู่ไว้นะ
สองแปดเจ็ดครับผม
อ่าเดี๋ยวบอกหลังไมค์กับพี่สมาน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกหลังไมค์ครับเดี๋ยวคุณผู้ชม
พี่สมานใจร้อนพอๆกับหมออ้นเลยอะค่ะ
ครับยังไงวันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะแจกกับแจกอะคุณผู้ชม
แม่ จะบอกกลางอากาศเดี๋ยวมีคุณผู้ชมท่านอื่นบอกโอ๊ยเสียงคุณสมานดูน่ารักเดี๋ยวตามไปดูที่บ้านไม่ได้นะ
เอออ่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวยังโทรเข้ามาได้
ใช้ได้ยัง
อ่ะ อันนี้คุณหมออ้นกวน
ทวนทวนอีกนิดนึง
ค่ะเราใส่ เอ็น เจ็ดสิบ และเกลือนะคะ
ค่ะ
คนคนไปทางเดียวกันเหมือนกับคนน้ำสลัดนะคะ
คนทางเดียวกันเท่านั้นคุณหมออ้นคนทางเดียวกันหรือเปล่าเมื่อ
อ่าฮะ คน
ทางเดียวกัน
กี้ ทางเดียวกัน
ค่ะ ค่ะแล้วเติมน้ำชีวภาพลงไปนะคะทีละน้อยๆเราจะทำเหมือนกับสลัดน้ำข้นนะคะ
อ่า อ่า
นะคะ
ใส่
เดี๋ยวนะคะ
เยอะสักแค่ไหนฮะ
เอ่อเราจะดูว่าเราจะเอาข้นแค่ไหนเราก็จะสต็อปแค่นั้น
อ๋อคือใส่ได้เรื่อยๆคุณผู้ชม
หนูขอให้ใส่อีกทีนึงแล้วก็หมออ้นไม่ซนนะไม่
อ่ะยืนยืน
อ่าคุณหมออ้น
ซน หมออ้นวางไว้กับพื้น
อย่า
อ่ะ
นะหมออ้นอย่ายกนะลูก
นี่นะคะ เราจะกรองเอาแต่น้ำนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวนะคะช้าๆนะคะ
แบบนี้แบบนี้
นะคะ
แป๊บหนึ่งค่ะ
ก็คือเทใส่ตะแกรงนั่นแหละ
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อ่า
อ่า
โอเคนะคะ
จะได้เห็นว่าใส่
ใส่เยอะหรือใส่น้อยขึ้นอยู่กับความหนืดที่คุณผู้ชมต้องการ
ใช
อ่
ถ้าคุณผู้ช
่
า
มอยากได้ตัวน้ำที่มันออกเหลวๆหน่อยก็ใส่เยอะหน่อยแต่ถ้าอยากได้หนืดๆหน่อยก็ใส่น้อยหน่อยแต่ต้องใส่ทีละน้อยนะเพื่อที่ คือพอมันเหลวแล้วเดี๋ยวมันเหลวเลยไงต้องใส่ทีละน้อย
คือเอ็นเจ็ดสิบถ้าเราใส่ทีเยอะๆ เอ็น เจ็ดสิบ เขาจะไม่ละลาย
อ๋อเหรอครับ
อ่าเนี่ยค่ะ
นะคะเนี่ยเราต้องคนจนกว่าเนียนเห็นไหม เอ็น เจ็ดสิบ เป็นลูกๆ
คนจนกว่าจะเนียนนะคุณหมอนะ
เห็นไหมคะ จนกว่า เอ็น เจ็ดสิบ จะละลายค่ะ
เหมือนทำเค้กเลยเนาะ
เหมือนกันเลยนะคะตรงนี้ต้องอาศัยใจเย็นหน่อยหนึ่งนะคะ
อืม โอ้โหคนกว่าจะละลายแล้วนานไหม
ใช้เครื่องได้ไหมบางคนเขาใช้เครื่องได้ไหมคะไม่
เครื่อง
เออจะตีฟองค่ะจะ
ได้
อ๋อเครื่อง
ตีฟอง
อ๋อเพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องมือ
จะตีเป็นฟองครับตุ๊ก
ค่ะ
เวลาทำถังใหญ่ๆนี่ก็ต้องคนกันแบบ
ใช่คนทั้งวันเลยนะคะค่ะ
อย่างนี้เลยเนาะโอ้โห
แล้วอย่างนี้นี่เราจะออกมาได้ขวดสักประมาณไหนครับเนี่ย
เอ่อได้ได้ตัวนี้ได้หนึ่งลิตรได้ค่ะ
ได้หนึ่งลิตรได้
อ่าใส่เลยนะฮะหนึ่งลิตร
อ่าเราใส่เราเติมไปอีกนะคะ
โดยประมาณแต่เติมทีละนิดทีละนิด
ค่อยๆเติม ใช
จ่ริงๆแล้วน้ำยาพวกนี้เนี่ยมันควรจะมีความหนืดขนาดไหนคะ
นะคะ เอ่อมันอยู่ที่ความพอใจของเรา
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
คนส่วนใหญ่ต้องการข้น
มัน
เออ
แต่ถ้าเราตัดหนึ่งสีตัดกลิ่นตัด ข้นออกเราจะได้จุลินทรีย์
อืม
อ๋
ใช่ไหมคะ
อืมเหมือนบางคนเวลาซื้อแชมพูบางคนบอก
อ
ไม่ข้นเลย
พ่นไปก็เพิ่มน้ำหน่อยก็มีเหมือนกันอ่ะตอนนี้เรามีอีกหนึ่งสายแล้วคุณตุ๊ก
ค่ะ
หลุดเหรอคะโอ้
อ๋อหลุดไปแล้ว
เทเลยครับ
ไม่เป็นไร อ่ะอันนี้เราจะเพิ่ม
อาจจะหลาย หลายสายแย่งกันเลยหลุดเลย
เราจะไม่ให้มันหนืดมากเกินไปนะคะคุณผู้ชมเราก็เพิ่ม
อ่า
อันนี้ที่ทำอยู่เนี่ยคือน้ำยาเอนกประสงค์นะ
คือ
ใช่
ค่ะ
ตัวนี้
ไหมคะอ่าคือ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตัวที่เราแจกในวันนี้
ซึ่งจริงๆแต่วันนี้ต้องบอกว่าคุณจิรวรรณใจดีมากนะคุณผู้ชมโทรมาอยากได้อย่างอื่นเราก็ให้ด้วยนะเมื่อกี้
ใช่ ใจดีมากน่ากินเนาะ คนเสร็จแล้วน่ากินมากเลยอะ
<laughs>
คือกลิ่นก็จะมาแล้วนะกลิ่นมะกงมะกรูด
หอมไหมคะหอมไหมคะ
หอมค่ะหอม
อะไรกันตามเรื่องตามราว
เอ่อจะทำให้ห้องนี้โอโซนสะอาดนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
โอโซนสะอาดเลยนะห้องนี้โดนฆ่าเชื้อ
วันนี้
ค่ะ
วันนี้ทีมงานของเราก็จะเรียกได้ว่าสุขภาพดีนะวันนี้เพราะว่าอากาศดี
สวัสดีค่ะคุณพวงทอง คุณพวงทองเสียงดังนิดนึงนะจ๊ะ คุณพวงทองค่ะเห็นวิธีการทำไหมคะตอนนี้เรากำลังทำน้ำอะไรอยู่
กำลังทำเอ่ออะไรอะ
อะอะ
น้ำอะไรน้ำหมักอะไร
น้ำหมักที่ที่เอามาใช้เอ๊ะอะไรนะ
ไม่ใช่น้ำหมัก
ไม่ใช่ไม่ใช่ท
อันนี้ไม่ได้ทำน้ำหมักค่ะอันนี้ทำ
น้ำน้ำ
ำ
อเนกประสงค์
อ่าถูกต้องนะคะ
ค่ะรู้ค่ะ
รู้ไหมคะว่าใส่อะไรบ้าง ใส่อะไรบ้างจ๊ะ
มี เอ็มเจ็ดสิบสบู่เชื้อนะคะแล้วก็เกลือแล้วก็น้ำ
ค่ะหัว หัวเชื้อ
หัวเชื้อสบู่อ่ะ
ค่ะ
หัวสบู่
แล้วก็เกลือ
เกลืออะไรคะเกลือสมุนหรือเกลือสินเธาว์
กลัวเกลืออะไรไม่รู้ตอน
เกลือสมุทรหรือเกลือสินเธาว์
แล้วก็คนคนคนแล้วก็ใส่น้ำเชื้อที่หมักไว้
ให้แล้วค่ะถือว่าดู <laughs> ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวส่งไปให้นะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คร
ตอนันี้เราคนใหญ่เลยมันก็
บ อ่ะ
มันก็ฟูขึ้นมาเรื่อยๆ
วันนี้คุณหมอ
คนขึ้น
นะ
อ้นสนุกมากนะฮะ
เรื่อยๆ
ครับ
หมออ้นสนุกไหมคะ
สนุกครับ
อื
สนุกกับตอนตอกเนาะ
สนุก
ม
ครับ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือสีผสมอาหารค่ะ
อ๋
อ๋อซึ่ง
เราจะ
อ
อย่าง
ไม่ใส่ก็ได้นะคะค่ะ
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
ไม่ใส่ก็ได้นะคะ
นะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่หลายๆคนอาจจะบอกอยากมีสีสันหน่อยแล้วก็
ก็
ใช
ใส่ไปสัก
ก็ก็นิ
่
หน่อย
ดนึงก็ได้ค่ะนิดนึงรับสายคุณ
นิดนึงนิดนึงอันนี้จริงๆเขาก็สวยแล้วนะคะ
อ่ะเทเลยเท
ค่ะ
อ่า
คุณจิรจิรภา
จิรภา จากประจวบสวัสดีครับ
เอากูแบบว่า
คุณจิรภา
คุณจิรภาต้องปิดเสียงโทรทัศน์แล้วฟังจากโทรศัพท์อย่างเดียวนะมันดีเลย์กันอยู่นะครับตอนนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ค่ะต้องปิดเสียงทีวีนะคะ
ค่ะ
ปิดหรือยังปิดแล้วนะอ่ะน่าจะปิดละ
อ่ะ คุณจิรภาค่ะมาถามกันนิดนึงว่าวิธีการทำน้ำหมักชีวภาพ
ค่ะ
น้ำหมักชีวภาพนะไม่ใช่น้ำยาเนกประสงค์นะ
น้ำหมักชีวภาพค่ะ
น้ำหมักชีวภาพนะคะทำยังไง
น้ำหมักชีวภาพทำไง
แสดงว่าพี่เขายังไม่ได้ปิดล่ะเสียงมันดีเลยเพราะพี่เขาพูดซ้ำ
เสียงปิดเสียงก่อน
เออเออเออนั่นแหละปิดแล้วตอนนี้เชื่อแล้วว่าปิดแต่เปิดภาพไว้ได้ เออ
อ่า อ่ะ
ปรึกษากัน
ใส่น้ำ
อ่าน้ำหมักชีวภาพทำยังไงจ๊ะ
เนี่ยค่ะน้ำหมักขวดเนี้ยเนี่ยเห็นป่ะตุ๊กตาเขย่าอยู่เนี่ย
ค่ะ
ขวดเนี้ย
ใส่น้ำใส่มะกรูดใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะ
อ่าน้ำนี่ใช้เป็นน้ำอะไรคะ
เออ
น้ำ น้ำที่ว่าไม่มีคลอรีนนะคะน้ำกรอง
เอ
อืม
ก็ได้
แล้ว
อ
แล้วถ้าอยู่เปิดน้ำจากก๊อกขึ้นมามันมีคลอรีนน่ะจะทำยังไงให้มันไม่มีล่ะ
เราอย่าลืมหัวเชื้อด้วยนะครับ หัวเชื้อด้วยนะ
ค่ะ
เพราะว่าทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ
อ่าและอย่าลืมใส่อะไรด้วยใส่หัวเชื้อด้วยนะ
ถูกต้อง
ค่ะ
หัวเชื้อ
วิธีการทำหัวเชื้อทำไง
ใส่หัวเชื้อ
จุลินทรีย์
คะ
น้ำแตงโมค่ะน้ำผลไม้ที่หมักจะเป็นหัวเชื้อค่ะ
โอ้เก่งมาก
อ่
เออเออ
เก่งมาก
าโอเค
เก่งมากครับเก่งมาก
ไม่อย่าเอาน้ำแตงโมที่กินได้จริงๆนะคะเอาเอา
อ่า
ทิ้งไว้
น้ำเศษเศษน่ะ
เศษเศษมันนะคะ
ค่ะทิ้งไว้ให้
มีจุลินทรีย์นะครับ
เศษผลไม้ที่เราจะทิ้ง
เศษผลไม้ที่
อ่
ทิ้งไว้
เราเนี่ยค่ะ
า
เราไม่ใช้ค่ะ
สามวันนะ
ทิ้งไว้สัก
สาม
สาม
สามวัน
วัน
นะครับ
ทิ้งไว้แบบรัดหลวมๆใช่ไหมคะ
อ่ะ
ใช่
ถือว่าโดยคร่าวๆน่าตอบถูกไงขอบคุณมากนะคร
ค่ะเดี๋ยวส่งไปัให้นะจ๊ะตัวเอง
บ รีบวางเพราะมีอีกสายไงคุณตุ๊กนะฮะอีกสายหนึ่งวันนี้แน่นมากนะจากนครเอ้ยวันนี้ภาคใต้มาเยอะนะ
เออ เออคนใต้ดูเยอะนะ
จากนครศรีธรรมราชคุณณัชนีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะได้ดูตั้งแต่แรกหรือเปล่า
อะไรนะคะ
ได้ดูตั้งแต่ช่วงที่แล้วเลยไหมครับ
ได้ดูค่ะ
อ่า
ได้ดูนะสนใจตัวไหนแล้ววันนี้น้ำหมักชีวภาพหรือน้ำยาเอนกประสงค์
สนใจ ยาสระผมกับแชมพูค่ะ
ก็เป็น
อืม เที่ยวหน้าเนาะ
อ่าอเนกประสงค์ใช่ไหม
เดี๋ยว
ใช่แต่ว่าหมดเมื่อกี้แจกไป
เดี๋ยวเอามาเดี๋ยว
แจก
แล้ว
เอามาฝาก
ไปแล้วนะ
เดี๋ยวมาเที่ยวหน้าแต่
ไว้ให้
แต่วันนี้เราแจกน้ำหมักชีวภาพ
วันนี้ต้องแจกเป็นน้ำยาอเนกประสงค์ให้ไปก่อนนะคะ
อะไรนะคะไม่ได้ยินเลยค่ะ
แต่วันนี้ต้องแจกเป็นน้ำยาอเนกประสงค์ให้ไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่า
อ่าอ่า
ค่ะ
เออแชมพูเดี๋ยวรอคราวหน้าเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะถามคำถามไหม
อ่าถามหน่อยไหม
ถามสิคะคุณโพล่า
ถามอ่ะ ว่า ใครก็ตามเนี่ยที่ที่ใช้
จะได้ยัง
ใช้น้ำน้ำหมักชีวภาพของเราเนี่ย
ไม่มี สามารถเอาน้ำเปล่าเติมไปได้
ช่วยรักษา โรคอะไรได้เอออันนี้น่าจะถามง่ายมาก
เออ
รักษาโรคอะไรได้
เราจะใช้คำว่าบำบัด
สะเก็ดเงิน
ถ้ารักษามันจะผิด
และอะไรอีกอะไรอีกช่วง
ค่ะ
กฎหมาย
สงกรานต์แบบนี้แหละ
เราต้องใช้คำว่าบำบัด
เรียบร้อย นี่ก็
อ่าอ่า
ถ้า
เทใส่
บำบัด
รักษา
ขวดไหม
มันจะผิดกฎหมายอาจารย์บอกบำบัดโรคอะไรได้บ้าง
อ่าอ่าบำบัดบำบัด โรคสะเก็ดเงินละอย่างหนึ่ง มีอีกไหม
อันนี้ใช้ได้เลยนะ
รังเคค่ะ
อืมแล้วมีขวดเปล่า
เราสามารถเติมน้ำ
รังแค
รังแค
ได้
ได้
ต้องมีขวดเปล่าแล้วเทให้ดู
อ่าอ่าอ่า
ได้ได้รังแคก็ได้
เนี่ย
อ่าก็เป็น
เชื่อ ค่ะถือว่าเป็น
ก็คือโรคทั้งหลายที่เป็นเชื้อรานั่นแหละ
นะ
ไม่ต้อง
ได้ได้
เท
ไม่ต้องไม่ต้องกรอกอาจารย์เสร็จแล้วจบ
ได้ นะครับ ก็เรียกว่าตอบถูกต้องยังไงเดี๋ยวทิ้งที่อยู่ไว้กับทีมงานนะ
เดี๋ยวมอบให้ค่ะ เสร็จแล้วมา
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวทีมงานจะส่งส่งไปให้
ตัวนี้เราสามารถเติมน้ำเปล่าได้ถึงเต็มเต็มกล่องนะ
ครับขอบคุณมากครับ
หัวเชื้อแค่นี้
คะ ค่ะ
สามารถเติมน้ำเปล่าได้เต็มกล่องเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
น้ำเติมแล้วก็กรอกใส่ขวดเนี่ยเหรอคะ
ใช่
น้ำเปล่าเต็มกล่องไหนกล่องนี้อันนี้เลยเหรอฮะ
กล่องนี้ค่ะ
รอคะ
แล้วก็จะได้หนึ่งลิตรนะคะ
หนึ่งลิตรเลยื
อ ม
นี่คุณผู้ชม
จริงๆแล้ว หัวสบู่หนึ่งกิโลนะคะ
ครับ
กับตัวจุลินทรีย์